เรา คือเราไล่ว่าแอมเนี่ยเพื่อจะหาความเชื่อมโยงอีกส่วนหนึ่งให้ได้นะเพื่อเพิ่มน้ำหนักในสำนวนก็คือ แอมเนี่ยซื้อยาเสพซื้อไซยาไนด์ยังไงหรือได้ยังไงเอางี้ เรากำลังหาว่าไอ้ไซยาไนด์ไปอยู่ในมือแอมได้ยังไงนะฮะแต่ความเชื่อมโยงอื่นเรามีแล้วนะครับจนกระทั่งเราพบได้ว่า1 ใน 8 ขวดนะครับ แอมเป็นคนสั่งซื้อเอง นะแล้วทันทีที่ไซยาไนด์1 ขวดอยู่ในมือแอมเนี่ย ก็ตายทันทีเลยนะ11 ศพ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องแอมเนี่ย ยิ่งจบสนิทนะครับเพราะว่าเราพบแล้วว่าแอมนี่เป็นคนสั่งซื้อเอง
ครับ
นะครับจากเดิมเนี่ยเรากำลังหาว่าเอ๊ะไซยาไนด์เนี่ยมันไปอยู่ในมือแอมได้ยังไงนะแต่วันนี้เราพบชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราเชื่อมโยงสำนวนเนี่ยนะครับนะในวันเสาร์เนี่ยนะก็จะเก็บตกรายละเอียดทั้งหมดให้จบให้ได้ในวันเสาร์นี้นะครับนะแล้วจากนั้นในอาทิตย์หน้าเนี่ย เราจะเอามา ประสานกับสำนักงานอัยการนะฮะในเรื่องการเตรียมความพร้อมที่จะส่งสำนวนการสอบสวนอันนี้เฉพาะของแอมนะ15 สำนวน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาไล่ดูในส่วนของ1กรมโรงงาน นะครับดำเนินคดีกับโรงงานทั้งหมดผู้ซื้อ trader ทั้งหมดผู้ซื้อทั้งหมดแล้วรวมถึงเจ้าที่รัฐ ของกรมโรงงานว่ามีความผิดหรือไม่นะอีกส่วนหนึ่งก็คือ นัดหารือกับท่านเลขาธิการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคอีกส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการรวบรวมเส้นทางการเงินเรื่องเว็บพนัน นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราไล่ทั้งหมดนี้หลังจาก เราปิดคดีของแอมส่งสำนวนแล้วเนี่ยนะก็จะมาเก็บตกพวกนี้ให้หมดนะครับก็คิดว่าจะมีผู้หาเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
ในประเด็นแรกที่ท่านระบุว่าแอมเป็นคนไปสั่งซื้อบริษัท ไหนมีความชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
ชัดเจนครับชัดเจนคือวันนี้ ทั้งผู้ซื้อและบริษัทก็มีความเห็นด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีโรงงานและมี trader อีกเยอะนะครับที่จะต้องดำเนินคดีซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว
ซื้อจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมท่าน
ซื้อจากเน็ตครับ
ซื้อมาในห้วงเวลา นั้นน่ะคุณแอมเนี่ยไปใช้มีผู้เสียชีวิต11ศพใช่ไหมท่าน
ใช่ครับใช่
ช่วงเดือนไหนครับท่าน
โหเดือนจำไม่ได้ในปี เดี๋ยวนะ ปี64ในปี64นะครับพอเข้ามือปุ๊บก็ พออยู่ในมือปั๊บก็ไปเลย11 ศพ นะฮะครับ
ซึ่งตรงนี้เรามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่าเป็นเส้นของไซยาไนด์ครับท่าน
เป็นเส้นเงินนะเป็นเส้นเงินในการสั่งซื้อ นะฮะ
นะซึ่งในส่วนของการสรุปสำนวนสัปดาห์หน้าเนี่ยคาดว่าจะมีการสรุปได้ไหมฮะ
ครับได้ครับ คือสำนวนเนี่ยในสัปดาห์หน้าวันนี้สำนวนเนี่ยวันนี้ผมก็ให้คลิปโครงสำนวนหนึ่งก็เสร็จไป เรียกได้ว่าเกือบ 100% แล้วนะครับวันนี้ เมื่อเราสอบไปเราก็จะเห็นว่าขาดพยานนู่นพยานนี่เราก็ต้องมาเติมนะครับนะพอเราสอบไปเราก็จะเห็นว่าขาดนี่ขาดนิดหน่อยเราก็มาเติมนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ย เราก็จะประสานกับ ท่านอธิบดีอัยการนะครับนะเพื่อจะ เตรียมความพร้อมในการประชุมร่วมกันในการที่จะ ส่งสำนวนการสอบสวนนะครับนะก็ในสัปดาห์หน้าก็ นัดท่านอธิบดีอัยการนะครับนะซึ่งก็ได้กราบเรียนเชิญของท่านไปแล้ว นะครับนะ
ส่วนเส้นเงินของคุณแอม78ล้านเนี่ยไปหาใครบ้างและเข้ามาได้ยังไงครับท่าน
78 ล้านเนี่ยตอนนี้เส้นเงินยังมาไม่ครบนะเดี๋ยวขอให้ครบก่อนเส้นเงินกับบัญชีธนาคารเนี่ยวันนี้ยังมาไม่ครบนะครับเดี๋ยวเมื่อครบแล้วเนี่ยคิดว่าในอาทิตย์หน้าก็จะมาครบเฉพาะเรื่องเว็บพนันนะ
ครับ
นะแต่ว่าวันนี้ในส่วนเส้นเงินบัญชีธนาคารเฉพาะคดีแอมเนี่ยนะครับ15 คดีเนี่ยวันนี้มาครบหมดแล้วนะก็เหลือนิดหน่อยนะเหลือเส้นเงินกับบัญชีธนาคารในส่วนเว็บพนัน
ครับมีข่าวว่าจะมีการแจ้งข้อหากับคุณแอมเพิ่มตรงนี้มีข้อมูลใช่ไหมครับท่าน
นะครับ ก็มีครับคือ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เหลือว่ามีข้อหาอะไรบ้างที่ต้องแจ้งเพิ่มนะหรือว่าข้อหาอะไรที่จะต้อง ที่ยังไม่ได้แจ้งนะก็จะรวมทั้งหมดและไปแจ้งในคราวเดียวกัน นะไปแจ้งที่เรือนจำเพราะตัวคุณแอมเขานิ่งอยู่แล้วนะครับ
หมายความว่าก่อนจะสรุปสำนวนสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการแจ้ง
ต้องแจ้งข้อหาก่อนใช่มีการแจ้งข้อหาก่อนแน่นอน
กับคุณแอม
แน่นอนแน่นอน
นะและในส่วนของคนรอบข้างมีการแจ้งเพิ่มไหมท่าน
คนรอบข้างเรากำลังดูอยู่นิดหนึ่งนะเรากำลังวิเคราะห์อยู่นะวันนี้เราก็พบแล้วว่า มีพยานบางส่วนเนี่ยนะที่ให้การฐานะพยานเนี่ยนะแล้วก็เมื่อเรามาดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ให้การ ยังไม่เป็นตามข้อเท็จจริง นะเมื่อ